อยู่บ้านก็รีบไม่มีใครดู
มาตัดมาตัด
เป็นไรอ่ะเปิ่นเนี่ยฮะ
โหกันไกล
โหใจคมจะตายเปิ่น
เอาอีกให้ยาย ยาย
หืม
ยายช่วยดึง โอ๊ยไม่ได้เว้ย กางเกงสี่ห้าส่วนป้ายกุหลาบนะคะ เห็นชัดไหมลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ
อุ้ยเชือกฟางนี่มันเป็นไรวะ
สี่ห้าส่วนป้ายกุหลาบ ตัวนี้จะปนยีนด้วยนิลี่ ใครชอบแนวสไตล์แบบ ปนยีนปน cotton นะคะ ลูกค้ามีทั้งยีนทั้ง cotton เลย ใครชอบสไตล์แบบผสมผสมรวมรวมรุ่นนี้ใช้ได้เลยนะคะ สองพันสองส่งฟรีค่ะ ค้าซ้ายปกตินะลูกค้าพี่ตา
น่า แหละ
มีใครรับคำสอนรีวิวแจ้งได้นะครับลูกค้า
ส่งฟรีเหมือนเดิมรีวิว
ปริมณฑลภาคเหนือกรุงเทพส่งทันส่งอยู่นะครับ
ยายเดี๋ยวแป๊บนะ ฟังเพลงเพลง
ไม่รู้ว่าเป็นไรอ่ะ
แค่นั้นแหละ
นั่งก่อนค่ะ
เปิดข้ามไป
นั่งก่อนค่ะเขาบอก
นั่งก่อนค่ะเหนื่อยแล้วนอนก่อน
กรุงเทพปริมณฑลภาคภาคใต้ส่งได้ครับส่งได้
ส่งฟรีค่ะส่งฟรีค่ะกระสอบนี้กระสอบใหม่ก็ส่งฟรีจ้ะ
อ่าใจดีค่ะ
กระสอบเท่าไหร่ครับ
สองพันสองส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะ
สองพันสองส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ตรงป่ะพี่ตา
อ่ะ ฮะ
พี่ตรงตรงป่ะ
ตรงไหม
ตรงค่ะ
โหผ้าใหม่มากเลยลูกค้า ใหม่สะอาดลูกค้าดู
ดิกกี้ด้วยอ่ะ
มีเด็กกองดิกกี้ลูกค้า มีบงมีแบรนด์อยู่แล้วนะค้าแบรนด์ ค้าแบรนด์ข้างทาง เยอะเยอะมากลูกค้าดู
ลินินลูกค้าลินินสวยจัง
ไม่ดี คาฮัท
คาหาดคาทะเล มีหมด
ขาหักขาหกมีหมดลูกค้า
ป้ายอะไรครับ
ป้ายกุหลาบจ้า
ป้ายกุหลาบ
กุหลบจ้า
กุหลาบกุหลาบไปโรสนะ
มีปักด้วย
ป้ายนี้ปนยีนด้วยนะลูกค้า ปนยีนปนผ้า รวมๆอ่ะลูกค้า
สภาพสวยนะครับลูกค้าป้ายนี้
ภาพดี
ป้ายห้อย
สีขาวพีเจไป
รีวาย
โชว์อยู่นั่นน่ะ
มีใครรับรีวิวแจ้งได้นะครับ ส่งให้ฟรีครับ กระสอบใหม่ก็ส่งฟรีครับ
โอ้ดีลูกค้าจัดโปรแบบส่งดีเลยส่งฟรีต่างหาก
ส่งฟรีทั่วประเทศทุกลูก
ไปแล้วส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วประเทศทุกลูก โอ้คอตตอนอยู่ข้างใน
วงแก๊ปมีนะลูกค้าไม่ได้แวะแวะ
ต้องแง้หรอกนี่ทอมมี่
แบรนด์มีเยอะนะลูกค้าไม่ได้ขาน
มันค้าแบรนด์อยู่แล้วลูกค้า
นายเวสนะเมื่อกี้นายเวส ไปหอย
ทันส่งอยู่นะ
ทันนะลูกค้าวันนี้
เอาอีกเหรอนี่ลีลูกค้าลีขาว
มีลองมีลีมีรีวายนะ มีคาหงคาฮาร์ดทอมมี่
จอร์ด
มีจอร์ดมีแจ๊ส
จอร์ดกับซาร่า
เอาไป
เจ้าจอร์ดมันยอดมาก
คุ้มอ่ะลูกค้า
กล้องตรงใช่ปะ แล้วลูกฟูก็มีน่ารักใช่ นี่ขาคูลอด
เออแม่คุณหลอดรีวงรีวายดี
มีขาคูลอดด้วยน่ารักมาก สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ
มีหลายผ้านะครับ
อ่าตามไปสีชมพูบอลฉ่ำอืม
สกอตค่ะ
หวานหวานก็มี
สีแสบตาไปเลย
จอห์นนิวยอร์กค่ะ
เออ อ่าไม่ดงไม่ดอกไป
อืม
เฮียพลจองเสื้อไว้ลูกนึงนะพี่ตา
ช่วงไหนอีก
เสื้อกระทิงอ่ะเขาโทรมาบอกหนูว่าให้พี่ตาเก็บไว้ให้หน่อยนะ
อ๋อ
คุยกันเอง
ไม่ทิ้งเหรอ
คุยกันเอง
มาวานก่อน
เขาบอกว่าโทรมาเดี๋ยวพี่ตาไลฟ์สดวะ
จ้าจ้า
ลอส
สะอาดลูกค้าป่ะ ถ้าสะอาดเลยไม่ต้องไปซักก็รีดอย่างเดียวพอลูกค้า
รีดแขวนขายได้เลย
ใช่ ถ้ารีดแล้วมันจะดูดีมีราคาลูกค้า
ลีกแล้ว
เห็นยับยับรีดมาสวยนะลูกค้า
อืมใหม่จังเลยอะเธอ
เนี่ย
ค้าไซส์นะคะลูกค้า
เนี่ยรีวาย
Signature เป็นรวมผ้านะคะ cotton ยีนลินินอย่างเงี้ย
ขาวจั่วเลยตัว มียีนมีลีนิน
Banana Republic ก็มา
จะหมดแล้วนะ
L อย่างเงี้ยแบรนด์ชั้นนำนะคะลูกค้า
มีรับรีวิวไหม
เนี่ยลูกค้าดูลีนินขาวเนี่ยสวยมาก
อืม ขาวขาวจั๊วะ
อุ้ยลินินขาวงามจังเลยอ่ะ
เออสวยด้วย
ตีตาใส่นี่เป็นขายาวนะหนูบอกเลย
เหลืองหลุดแล้วตอนนี้เนาะผม โอ้โห
ลีอีกแล้วลูกค้าลี
อุ้ยลีเยอะนะ
เออลีเยอะอะ โปโล Ralph Lauren ค่ะ
โอ้โห
อ่าท้ายท้ายสุด
สี่ห้าส่วนป้ายดอกกุหลาบ
แอล อี มาว่างจ้ะ
นี่นะลูกค้า
ส่งฟรีทุกลูกทั่วประเทศขอบคุณค่ะ
ดอกอันนี้นะดอกเนี้ย สวยสวยสวย